สวัสดีค่ะ แน่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน
วันนี้พี่ปีใหม่ขับรถเองนะคะ
วันนี้จะเป็นฟาสสิกนะจ๊ะ วันนี้เราจะไปงาน งานเช้า งานกลางวันกัน เออ ก็ไม่ได้เรียกว่างานเช้า เป็นงานกลางวันนะคะ ที่บางบ่อ เป็นงานของสหภาพแรงงาน งานนี้คนเยอะมาก เพราะฉะนั้น เออเรื่องความปลอดภัยต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะทำอะไรกันบ้าง ว่าเราว่าแดนเซอร์เราอะปลอดภัยขนาดไหน แขกปลอดภัยหรือเปล่าไม่รู้ แต่รู้อยู่ว่า <laughs> พวกเราต้องปลอดภัยไว้ก่อน
วันนี้นะคะ เราต้องไปสวอปจมูกกันอีกแล้ว เอาให้พุนกันไปเลย
เออเช้าทั้งเช้าทั้งเย็นเลย
ก่อนเราทำงานก่อนที่เราจะไปงานเราก็ต้องสวอปก่อนไปเนาะหนึ่งวัน แล้วก็วันนี้ไปงานก็ต้องสวอปหน้างาน
ใช่
เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ ว่าคนจะเยอะแค่ไหน
ใช่แล้ว ดูนะวันนี้โดนแยงทั้งเช้าทั้งเย็นเลย รูพุนหมดแล้วค่ะทุกวันนี้นะคะ
ตอนนี้ถึงงานแล้วนะคะ เรากำลังจะวัดอุณหภูมิพี่แจ๊คไปวัดอุณหภูมิ สามสิบหกจุดหนึ่ง สามหกจุดสาม
อุ้ยไม่ติดอ่ะ ไม่เท่ากันไหม
เดี๋ยวขอขอถ่ายรูปด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ อันนี้ของพี่ก่อนนะ อันนี้นี่นี่อะไรคะ
อ่ะพี่ถือไว้ก่อนพี่ไปบัตรประชาชนก่อน
ไม่ได้เอามา ไม่ได้บัตรประชาชนมา
ทำลายก็เลยค่ะสระแอต่อเต่า
พี่สายไม่เป็นไรหรอก
ต่อเต่า
ไม้โท
ค่ะ ฟาดอ๋อ
ค่ะ
ค่ะ thank you อ๋อ พี่ thank you
นี่นะคะ นี่
ตอนนี้เรากำลังจะตรวจ
ไม่ได้เย้
โควิด
ใส่ไปในนี้นะคะบ้วนไปเลยเนาะใส่ไปในนี้ หลังจากนั้นเอาออกแล้วก็ปิดฝา
อ่ะพี่แตงถือ
วนไปได้เลยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวไปเอาไปถ่ายก็ได้ทางนั้นอ่ะ
เอาไปถ่ายพี่ใหม่ก่อนไง
เอออ่ะ
ถ่ายตอนพี่ใหม่ตรวจอ่ะ
ใส่
นี่นะคะ
พอไหมอ่ะ
เอาเยอะๆเลยแม่ <laughs>
เอาออก
นี่นะคะ เราทำการตรวจโควิดกันอยู่ เป็นการตรวจแบบบ้วนน้ำลายลง
แล้วก็เขย่านะคะเขย่าเขย่า
เขย่าค่ะเขย่าด้วยค่ะ <laughs>
เขย่าเขย่าเขย่า
พอไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขย่าอีก อ่ะโอเค นับสิบครั้งไปเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ด แปดเก้าสิบ
แล้วก็ใช้ตัวนี้ดูดน้ำลายจากในนี้นะคะ ใส่นี้ประมาณสองถึงสามหยดนะ
นี่นะคะกำลังกำลังตรวจอยู่
ไปอีกนิดนึง โอเค พอละ
พี่ใหม่รู้
อันนี้เราทิ้งได้เลยค่ะ
อ๋อถ้ารู้ผลแล้วบอยมาถือกล้องนะ
เออ ใส่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
นี่นะคะ รอผลนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวรอผลสักแป๊บนึงเนาะถ้าเกิดผลออกแล้วเอาใส่ซองนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในงาน
แล้วก็
นี่อยู่กับนักบอลสนามบอล นี่ก็อยู่กับน้องครีม น้องครีมกำลังตรวจอยู่ใช่ไหมคะ ตรวจแล้วใช่ไหม
ตรวจยังอ่ะพี่แบงค์อ่ะ
ยัง ถือให้หน่อยสิ เรื่องของเลยว่า
ผลออกมาแล้วนะคะทุกคน
ผลออกมาแล้วจ้า
ผลออกมาแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ ตรวจทุกอาทิตย์
<laughs>
กำลังตรวจโควิดนะทุกคน
ติดไหมคะ เราจะมารอดูว่าเราติดกันไหม
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ก่อนเข้างานนะหันกล้องมาก่อน อ้าวทีม ก่อนเข้างานนะคะ เราก็ตรวจโควิดกันอยู่เนาะ ตอนนี้รอผลประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้เราตรวจโควิดกันเสร็จแล้วนะคะ ปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยทุกคนนะคะ ปลอดภัยทุกคนนะจ๊ะ
ปลอดภัยนะคะ
นางซอซอ ตอนนี้มาแล้วโผ เอาแล้วคอยเสียงเอามาครับกีฬาสี พอครับ แฟนมึงพอครับที่นี่มันโบแล้วตอนนี้กลับมึงกลับมึงกลับกลับไปไม่รู้เรื่อง
ทุกคน เราก็ทำงานกันเสร็จแล้วนะคะ อันนี้งานเช้านะ เราก็กำลังจะไปงานเย็นกันต่อ งานเย็นก็ต้องสวอปเหมือนกัน เห็นไหมทุกคนปลอดภัยมากเลยนะคะ วันนี้ แต่ว่าเลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศการทำงานเพราะว่าเหนื่อยมาก แล้วก็ ร้อนด้วย อืมโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนเย็น สดดิ เห็นกล้องเหรอ
ตอนนี้ถึงงานแล้วนะคะ
ถึงงานแล้วนะคะ
ถึงงานแล้วนะคะ เรากำลังจะไปตรวจโควิดกันอีกรอบนึงนะคะ
ใช่ งานเย็นเราก็ต้องตรวจ งานเช้าก็ต้องตรวจ เข้างานก็ต้องตรวจ เข้าวงก็ต้องตรวจ โอ้ยโดนแย่จนพุนหมดแล้วค่ะ ปลอดภัยนะคะทุกคนทุกคน ใครไม่ปลอดภัยไม่ให้ลงงาน
อันนี้งานของเรานะคะ สนามบอลไปเราไปตรวจโควิดกัน
เขียนที่เขียนได้ไหมหมอหล่อ
โอ้โห
เขียนตรงนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ช็อตเอาเลย
สักครู่ค่ะ
ฝั่งนี้ตื้นมากเลยขอฝั่งนี้นะครับ
ปกติก็โดนแย่
ตัวอย่างสั่นดิ
ปกติ เวลาเราทำเองเราจะรู้ระดับ
โอ้ยลึกมากเลยอ่ะ
โอเคค่ะน้ำตาไหลพี่ดี
ของแท้น้ำตาไหลของแท้
พี่เคยเจอน้ำตาไหลเลยไม่ปกติจะบ้วนแต่น้ำลายใช่ไหมล่ะแต่โอ้มาเจอแบบนี้ครั้งแรกใน
พี่นุ้ย
แบบขึ้น
เป็นไงบ้าง
รู้สึกดี
ทุกคนเขียนชื่อนะคะ เดี๋ยวจะเขาจะมีเจ้าหน้าที่
โอเคครบ
อ่ะพี่ใหม่พูดอะไรหน่อย
พี่ก็ไม่ได้ถ่ายรูปน้องปีใหม่
มันก็จะเบลอๆนะ
ตอนนี้ตรวจโควิดกันอยู่นะคะ
เท่าไหร่
กี้เท่าไหร่
ค่ะ
สิบแปดใช่ไหม
แล้วก็รอผลตรวจประมาณสิบห้านาทีแล้วก็ไปทำงานได้เลยค่ะ
นี่ค่ะ คนตรวจคนต่อไปเป็นดี
เอาของพี่บ้าง
มีบ้านกับบ้านมีรถขายรถ
ปีใหม่
เลย
ปีใหม่คนแรกก่อน
ผมมาเห็นเป็นไงวะเนี่ย
อยู่ห้องก็ซ้อม
อันนี้คือบรรยากาศหลังเวทีนะคะ ก่อนที่เราจะเต้นเพลงช้านะคะทุกคน
อยู่ห้องก็แฟนหนูก็ซ้อมเต้นแฟนหนูซ้อมท่านี้ให้
ทำไมมือหยิบอะไรอยู่อะ
ไม่ใส่ไม่ได้
ขอเล่นสเต็ปค่ะ
มันมันในนี่นมอ่ะไอ้นี่นมดิหัวสอดดิ
เหนื่อยวะ
ไป
อันนี้แน่นแล้ว อันนี้แน่นแล้ว
พี่ครีมอ่ะ
แน่นมาก ไม่มึงแน่นเอวหรือเปล่า
มึงถ้าแน่นเอวอ่ะถ้าแน่นเอวมาเอาตัวนี้เพราะว่าของพี่อ่ะหน้าอกมันใส่ไม่ได้ มันติดแค่นม
เราอยู่กันหลังเวทีนะคะเรากำลังแต่งตัวกันอยู่ ก่อนที่เราจะขึ้น
แน่นแล้วไม่ต้อง
เรากำลังเต้นเพลงช้านะทุกคน
มันมีตัวหลวมอยู่นะเว้ย
เราควร
อีคีมันตอนไหนอีคีมันไม่แน่นหรอกบอส
อีครีมถ้ากูใส่ตัวนี้ไม่ได้อีครีมก็ต้องถอดอ่ะ
เหนื่อยว่ะน่าเต้นเลย
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยดีเนี่ยยัดแน่
แน่นแค่สะโพกก็แน่นแน่น
เออ